วันนี้นะครับทางโรงงาน THAI-M นะครับได้ผลิตสินค้าโมเดลใหม่นะครับเป็นตัว lat pulldown นะครับผมตัวนี้เป็นชุดแผ่นน้ำหนักในตัวนะครับมีแผ่น pin load ในตัวใช่ครับสามารถเปลี่ยนแผ่นน้ำหนักได้ใช่เดี๋ยวเรามาทดสอบ feel ในตัวเล่น row ก่อนนะครับนะครับโอเค อึ๊บ โอเคครับตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะครับได้ครับก็จะมี ตัว grip lock นะครับสำหรับไว้เปลี่ยนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว lat pulldown นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคเราก็ปรับตัวลงมานะครับแล้วก็เอาตัวครับตัว lat pulldown นะครับลงมาครับโอเค ปึ๊บ โอเคนะครับตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้สอง in หนึ่งเลยนะครับในเครื่องเดียวครับผมเวลาจะกลับมาเล่น row แล้วก็ปรับขึ้น อ่าครับง่ายๆเลยครับ ปึ๊บ โอเค ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งนะครับเป็นสีดำเม็ดทรายทั้งเครื่องนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox เข้ามานะในเพจเครื่องออกกำลังกายโรงงานผลิต THAI-M Machine นะครับเพจหลักนะครับหรือไม่ก็สามารถโทรติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เบอร์ แปด สาม ห้า หก ศูนย์ หก ศูนย์ สาม สาม ครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ไปแล้วครับเดี๋ยววันไหนเรามีสินค้าเครื่องตัวใหม่มาเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูใหม่นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ